ครับ มาตามมาตามสัญญา อ่า Makita เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู อ่า มี ล้างคาบูเปลี่ยนปะเก็น เปลี่ยนท่อน้ำมัน เปลี่ยนถัง เพราะว่า ถังเก่านี่รั่ว อ่า มีแค่เนี้ย เปลี่ยนลูกยาง สายยางน้ำมัน อ่าปะเก็นคาบู ล้างคาบู ทำความสะอาดคาบู อ่า เพราะจอดนาน เดี๋ยวมาฟังเสียงดู อ่ะ โอ้ เสียงหวานเลย เงียบเลย ลูกปงลูกปืนเงียบ